ชอบ
คือเราหนีตัวเองออกจากพื้นที่ความสุขของเรา
ของ ค่ะ
เราไปเบียดเบียนพื้นที่ความสุขของคนอื่นโดยที่ทิ้งความทุกข์ไว้
เราหนีของใช่เราหนีของ
คล้ายๆคล้ายๆชนเผ่าอะไรบางอย่าง คือย้ายไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันดับแรกก็คือเราต้องทิ้งก่อน
ไอ้
ที่คุณโยจะจัดได้เนี่ยมันต้องทิ้งก่อนนะ
ไอ้ทิ้งมันยากอาจารย์
มันเริ่มอย่างนี้จริงๆก่อนที่คุณโยจะจัดการอะไรได้นะครับถ้ามันยังวางรกอยู่อย่างนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะจัดการจัดเก็บหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ อือหือ
คือไม่ต้องไปพูดถึงตกแต่งนะครับเอาแค่จัดเก็บเนี่ยยังยากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเริ่มต้นที่คำนี้เลยครับคุณผู้ชมครับทิ้งครับ
อืมคือทิ้งของอะทิ้งยากนะคุณผู้ชมอยู่คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นโยคนเดียวนะหลายคนจะแบบไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ต้องใช้ไอ้นี่ก็
นั่นแหละนั่นแหละ
เสียดาย ไอ้นั่นเอ้ยเดี๋ยวจดเอาอะไรไว้หรือเปล่าสรุปคือทิ้งไม่ได้สักอย่างบางคนยังบอกเลยว่าให้ทิ้งของทิ้งแฟนง่ายกว่า
ทิ้งแฟน
จริงป่ะ
คือ จริงมั้ง <laughs> ไม่
เอานะ
รู้นะคือ
อ่ะโดนคนทิ้งง่ายกว่าอย่างเงี้ยดูดีนะดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ไม่คือลองดูนะครับลองถ้าเกิด
ค่ะ
คืออันดับแรกที่ควรจะต้องทิ้งคือทิ้งความรู้สึกเสียดายไปก่อน
ค่ะ โอ้โหเนี่ยทิ้งยาก
นะครับ ถ้าเกิดทิ้งยากเนี่ยครับให้ลองเอาช่วงเอาเวลามาเป็นตัวจับนะครับว่า
ค่ะ
คุณเนี่ยไม่ได้ใช้ของชิ้นนั้นน่ะมานานแค่ไหนแล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้ามันเกิน2 ปีเนี่ย ผมว่าโอกาสที่คุณจะใช้มันน้อยละ คุณเอาไปให้คนอื่นใช้เถอะ
ไม่แต่บางอย่างมันบางคนอาจจะแบบอุ้ยคอลเลกชันสะสม
ถ้าเป็นของสะสมอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับเป็นของสะสมอีกเรื่องหนึ่งคุณก็จัดเก็บมันให้ดีๆแต่ถ้าสมมุติว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยหยิบมาใช้เลยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอาจจะมีคนอื่น สามารถใช้ประโยชน์กับมันได้มากกว่า
อ่า ก็คืออันดับแรกนี่คือต้องทิ้งทิ้งอะไรทิ้งความรู้สึกเสียดาย
นะครับ ทิ้งความรู้สึกเสียดายไปก่อน
อ่าเลิกเลิกไม่สนอย่าไปแคร์อย่าไปแคร์ทิ้งไปแล้วต่อยังไงต่อคะ
ครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้ นี่ใครเอามาวางไว้ให้ผมเนี่ย
ทำไมคะ
ไม่เดินแล้วไงไอ้กระต่ายเนี่ยเรื่องจะเอามาวางไว้คือ
อ่ะ คืออาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์ มันก็ใส่ถ่านได้นี่คะ
มันเสียแล้วนะผมว่าถ้าสมมติมันใส่ถ่านได้ก็มันควรจะไปอยู่ที่ผนังถูกไหมครับ
ไม่ใช่แต่ว่าคือแบบมันสวยนะอาจารย์มันอาจจะไม่มีแบบทำอีกแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าไม่งั้นก็เก็บจัดเก็บให้เรียบร้อย
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนั้นก็มีอยู่แล้วอันนี้ก็มีอยู่แล้วอันนี้ถูกปลดมาเมื่อ2
อืม
ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับมีอันอื่นมาแทนแต่เสียดายไง
ค่ะ อืม
ยังอยากจะเก็บเอาไว้
ค่ะ
ก็มันก็จะยังอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วมันก็จะรกแล้วคุณก็จะไม่สามารถจะจัดเก็บอะไรมันได้ถ้าคุณอยากจะเก็บไว้รำลึกความทรงจำนะครับก็หาที่ให้มัน
ค่ะ อือหือ
นะครับ อันนี้เวลาจะทิ้งก็ควรจะแยก
ค่ะ
อันนี้ ของรัก
ของรัก
เก็บไว้
เก็บไว้
อันนี้ของใช้
ค่ะ
อันนี้ใช้ระยะสั้น
ค่ะ
ใช้ทุกวันใช้ระยะสั้นระยะกลางและไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่
อ่าฮะ
นะครับก็ลองดูเอา
ก็คือว่าแบ่งเอาไว้ว่าอันนี้นะของรักนะอันนี้เป็นของแฟนเก่ากิ๊กเก่าแฟนดั้งเดิมแฟนที่เลิกไปแล้วอะไรเงี้ยอ่ะ
ควรเก็บไหมถามหน่อยควรเก็บไหมของพวกนี้ควรเก็บไหมเนี่ยถามคุณโยแล้วกัน
คือถามโยไม่ได้โยไม่ให้พวกงกอะ
ก็นี่ไง ก็เริ่มเห็นไหมว่ามันเริ่มตรงนี้เลยแหละ
ไม่จริงๆคนอื่นเขาบอกเลิกกันต้องเอาขนของอะเอาไปคืน
อ๋อ
ฮะใช่ไหมคะแต่ของโย เลิกกันคืนทำไม
ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ไป
ใช่ไหมคะ
นะครับคือมอง
เก็บเป็นของที่ระลึกเก็บความเจ็บปวด
ในความนองในแง่การตกแต่งนะ
ค่ะ
มันเป็นการถ่ายเททรัพยากรอะไรบางอย่างไปอ่ะนึกออกไหมครับสมมุติว่ามันอยู่ที่เราเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับเราเอาไปให้คนอื่นใช้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจ จะมีคนอื่นนะครับ
อืมฮึ
ได้ใช้มากกว่า
ค่ะ
นะครับเรามาเริ่มต้น วันนี้เลยไหม
อืมอืม
นะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับลอง ทิ้ง ผมทิ้งให้ดูไหมฮะ
ลองอาจารย์ลองทิ้งเลยค่ะเวลาที่เหลือนี่ขอทิ้ง
ข อ ถุงดำเลยไหมฮะทีมงาน
ทิ้งนะคะ
มีไหมครับ
นะคะ ปึ๊บนะคะ นี่เลย โอ้โห นี่นะคะทิ้งเลย
มันไม่ใช่ของผมเนี่ยครับมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อันนี้ครับ
อุ้ย
แยกไปเลยครับ
ทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งเฮ้ยทำไมมันแกะไม่ออกคุณโยหน่อย
ค่ะ ค่ะคือถ้าให้โยนกับแกไม่ออก
หนังสือนะครับ มี FHM ให้ผมด้วยเหรอเนี่ย
นี่ ทิ้งทิ้งนะคะ
อันไม่อ่าน แยกไว้นะครับแยกไว้นะครับหนังสือที่
ทิ้งนะคะแยกมานะคะแล้วก็ทิ้ง
ไม่ได้ใช้นะครับอาจจะกองไว้อันนี้เราก็อาจจะ
นี่คือหนังสือ
ไปขายต่อหรืออะไรก็ได้แล้วครับ
ค่ะ
จัดไปนะครับอันนี้อันนี้ 3D Max งานออกแบบผมแยกไว้ก่อนนะครับ
อันนี้คือหนังสือที่ต้องใช้นะคะ
ได้ไหมครับกระดาษอะไรนะครับก็ถ้ามันแบบเป็นรีไซเคิล2หน้าใช้หมดแล้วนะครับ
ก็ทิ้
ก็ ทิ้งไปนะครับ
งไปนะคะ
ทิ้งไปคุณโยหยิบอันนี้ให้หน่อยนะครับ
หนังสืออันนี้ค่ะ
อันนี้ผมว่าทิ้งไปเถอะนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
อุ้ย เสียดาย
เห็นไหมมันจะมีคนบางคนเก็บไปเห็นไหมครับผมก็ จะสามารถถ่ายโอนของผมเนี่ยไปให้คุณโยเพราะฉะนั้นพื้นที่แห่งความสุขของผมเนี่ย
เสียดา ย
ก็อย่างน้อยผมก็จัดการได้แล้ว
ค่ะอันไหนทิ้งเลยคะ
เดี๋ยว คุณโยต้องเก็บไอ้พวกนี้มาหมดเลยแล้วกันนะครับโอเคครับอันไหนที่
ค่ะ ค่ะและอันนี้ทิ้งไหมคะอันนี้ขอแล้วกันนะคะ
อันนี้ใคร
อันนี้ขอนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องดีครับ
นี่เป็นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะวิธีการนี้ที่จะต้องทำอย่างนี้ให้คุณผู้ชมดูเพราะอะไรไหมคะเพราะเมื่อเราทิ้งแล้วเนี่ยมันจะมีคนบางคนที่
ใคร
อยากได้ของของเราต่อ
ถ้าให้เขาได้ก็ให้ไปเลยนะครับ
ให้เขามาแล้วก็คือว่าเราก็ให้เขาบ้านเราก็ไม่รกเพื่อนเราก็ได้
ให้ไปเลย ใช่ ใช่
เราก็บอกว่าของเนี่ยที่ให้เนี่ยเป็นของขวัญวันปีใหม่แล้วกันนะ
เออ ถ้าเกิดเขารับได้ก็น่าคบนะเรื่องนี้ <laughs> ก็โอเคนะครับ
ไม่คือโยก็จะมีวิธีการบอกเลยค่ะว่าหนังสือเล่มนี้เรารักมากนะ
อ่า
ถ้าเธออยากได้เนี่ยไม่เป็นไรเรายกหนังสือเนี้ยให้เธอทั้งที่เรารักมากเลยรู้สึกดูดีไหมคะ
เออหรือก่อนที่เราจะทิ้งเนี่ยครับเราแยกหมวดหมู่อะไรให้เรียบร้อยแล้วเราชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านไหมแล้วให้มันขนกลับไป
อืม ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมดีไหมจัดงานเลี้ยงที่บ้านก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้เพื่อนๆมา
ใช่
ร่วมกันมานะคะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็บอกเนี่ยของพวกเนี้ย เราอะอยากจะให้ทุกคนเพราะมันเป็นของที่เรารักแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกให้ใคร
อืม อืม
เราอยากให้เธอเลือกเอาไปเพราะทุกอย่างคือสิ่งที่เรารักทั้งนั้นเลย
อืม อืมใช่
เพื่อนก็จะมีอารมณ์อย่างเช่นโอ้ย
รู้สึกดี
บอกอ่ะหยิบมาโอ้นาฬิกานี้ถึงมันจะเสียนาฬิกาเนี้ยเป็นสิ่งที่พ่อเราอ่ะซื้อให้เราแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องย้ายบ้านแล้วเรามอบให้เธอแล้วกัน
อืม อืม
อ่ะดูดีไหมเพื่อนก็จะแบบ เพื่อนก็จะเก็บไปลกที่บ้านต่อ
โอเค ในระดับหนึ่งแล้ว
นะ
ก็เราก็ลองไปดูซิว่าบ้านเขาเนี่ยได้ของมาจากบ้านอื่นเนี่ยแค่ไหนละนะครับคือมันเริ่มต้น
ค่ะ
ง่ายๆด้วยวิธีแบบนี้ครับก็คือว่า
การถ่ายเทของให้กับคนอื่น
ถ่ายเทของไปแล้วก็ ตัดใจทิ้งความเสียดายไปก่อนนะครับแล้วลองดูซิว่า
ใช่ค่ะ
อาทิตย์หน้าเวลาที่เรามาเจอกันเนี่ยคุณผู้ชมมีเวลา
ทิ้งเป็นมั้ยหรือยัง
ทิ้งหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอาทิตย์หน้าว่าเอ๊ บ้านคุณเนี่ยของมันหายไปได้ขนาดไหน
หายบ้างหรือยังเนื่องจากทำไมคะยิ่งช่วงนี้นะคะ หลายคนเดือดร้อนบางทีของที่ไม่ได้จำเป็นสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะจำเป็นสำหรับคนอื่น
เยี่ยมเลยอันนี้ประเด็นเนี้ยใช่เลย
ถูกไหมคะ บางคนอย่างบางทีเนี่ยหนังสือนะคะหนังสือที่เราไม่ได้อ่านแล้ว
ครับ
ซึ่งมันเป็นหนังสือที่ดีเนี่ย
อืม
ก็ยังสามารถที่จะบริจาคให้กับคนอื่นๆโรงเรียนอื่นๆได้อยู่ด้วย
อืม ใช่ใช่
นะคะบางครั้งอย่างของในบ้านเราไม่ได้ใช้จริงๆนะคะเอาง่ายๆอย่างคุณผู้หญิงอ่ะจะเสียดายพวกเครื่องสำอาง
อืมฮึ ครับ
ถูกไหมคะบางทีเนี่ยเครื่องสำอางใช้ไปแล้วปี2ปีเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วบางทีมันเหม็นมันหืนก็สามารถเอามาทำอย่างอื่นได้นะคะเช่นอย่างสีจากเครื่องสำอางอะค่ะ
อืม อืม
คุณผู้ชมก็สามารถเอามาทำเป็นงานศิลปะก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ดีครับก็ดี
เอามาวาดเอามาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอย่างสีลิปสติกเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยทาปากไม่ได้ทำไมไหมคะอาจารย์ตองอันนี้แนะนำคุณผู้ชมเอามาทาแก้ม
อืม
ฮะเอามาทาแก้มได้เพราะว่าทาปากไม่ได้แล้วล่ะเพราะกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทาแก้มแก้มจะไม่เป็นไรไม่ใช่ว่าแก้มหนาเกินไปแต่คือมันใช้ได้แล้วก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้
ครับ
ในช่วงหน้าคุณผู้ชมในช่วงของ Color Jam นะคะเราจะร่วมให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาแจมกับเรานะคะและอาจารย์ตองนะคะจะสเก็ตบ้านในฝันให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างสดๆค่ะ